สวัสดีครับ เพื่อนชาว Facebook และ YouTube ทุกท่านครับ อันนี้ผมมานำเสนอทุเรียนครับ วันนี้ก็สั่งมาได้3 มื้อแล้วครับ ซึ่งเอามาจากจังหวัดทีมงานว่าเอามาแต่เชียงราย แต่บางคนว่าอุตรดิตถ์จักอยู่ไสกับบ่ฮู้ครับ แล้วแต่นะครับ แต่นี่ก็สั่งมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่าทุเรียนชาวเหนือเป็นยังไงนะครับมื้อนี้ผมก็โซ่การแกะแล้วก็เบิ่งเนื้อของมันเพื่อเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วว่าเราไปซื้อทุเรียนจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งตอนนั้นเปลือกมันจะหนาหน่อย ทีนี้เรามาดูว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไง อันนี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆบ่ม3 มื้อครับ เริ่มหอมพอมีการเจาะไว้แล้วก็พอมาเปิดเบิ่งปรากฏว่าโอเคหมดมาแล้วครับนี่แต่เปลือกกระบางอยู่ครับนะเปลือกบางอยู่ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมีดกระเสียนะครับมุนไปแล้วอันนึงเรียบร้อยครับนี่ครับด้ามหักคันผู้ใดหูวิธีการซ่อมบอกได้เลยครับ ว่าซ่อมยังไงทำยังไงนะครับ จะได้เอาไปซ่อมอันนี้ซื้อมาแพงครับหลายร้อยอยู่ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อมาอยู่มีดดีๆหายากนะขั้นตอนแรกอยากใส่ถุงมืออันนี้ให้กับแฟนๆทางสุรินทร์ได้เบิ่งนำทางศรีเกษได้เบิ่งนำนะว่าผลงานจะเป็นยังไงขั้นแรกมาผ่าตรงกลางก่อนเพื่อแยกภูโอ้เบิ่งภูกันครับนี่มีอยู่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ถูกต้องครับมีหาภูครับ สวยเหมือนกันนะลูกนี้อยู่ที่3 โล 2 ขีด ค่าจัดส่งวัตถุดิบต่างๆเบ็ดเสร็จเบิดไป380อัพตีไป400ครับหาต่ออันนี้ได้มือกล้องนะครับ คุณสมปองเพื่อสิเซิร์นโตไม่ได้ก็ลำบากครับเป็นโตขนาด
นี่ก็คมได้ไม่ค่อยเห็นหงหลายนะครับเพราะว่ายามคืนตอนกลางคืนเพิ่งเลิกจากการประชุมที่โรงเรียนนะ
พอมาเบิ่งปรากฏว่าหอมพอดีครับ
มาดูสิว่ามันเป็นยังไงมันก็ฝนตกครับอากาศเย็นสบายดี หลงเหลือหลงลับแลครับยังไม่ได้ลอง เห็นหลายๆคนว่าหลงลับแลนี่แซ่บหลาย มันเคยลองสักที กันเลยมีโอกาสจะ เดี๋ยวจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ อยากกินลองดู มาละ มาละ
นี่ลอยออกมาเนี่ยจังหน่อย ลอยมาจังหน่อยลองชิมครับ บ่ไม่กิน
สองภู เอ๊ะ สามภูโอ้เลือดเลยนี่เถิดนิดเดียวครับ จับเข้าไปใน
โอ้โห เรียบร้อยทั้งหมด5 ภู โอ้ยุ่งกันหลายครับ เอามาดูภูแรกกัน ดูครับพี่น้อง เป็นยังไง ถ้าได้กรอบนอกนุ่มในนี่ก็สวยนะครับนี่ ภูแรกเป็นยังไง ภูแรกเป็นไงโอ้กล่องก็อยู่ไกล มันไกลๆดี ปึ๊บป๊าด สุดยอดบ่ครับสุดยอดบ่ครับ เนี่ย เป็นไงเวลิกูดบ่ สุดยอดครับ ตัวแรกไปก่อน นะหนูเอาตัวนี้ก่อนนะ ในภูมันเปลือกบางเลยนะ อันนี้กรอบนอกนุ่มใน เหมาะสำหรับคนที่ หัดกิน แต่ขันคน บ่ชอบแข็งเขาก็สามารถที่ แช่ไว้ในตู้เย็นไว้จักหน่อย เราก็สามารถนำมากินได้ โอ้ยค่ะ สลัด ไม่ได้ พาสลัด นี่ครับ เป็นจังไดเนาะเนาะ เอาหนูดู พามพามพาม มันยังไม่ทันขาด เป็นจังไดบัดเจ้า สุดยอด ผู้ที่สองครับเต็มอำลำ เศร้าเหนือเขาเรียกว่าโอ้ ลำเตะเต้ คุณตัว อีสานนี่ก็ว่า สุดยอดดี ดูภูสาม โอ้ยภูนี้เป็นไปแหวกครับ จะมีรอยแมลงเพราะว่า ห่อไว้แล้วก็ไปเฮ็ดงาน นี่ครับ มีหอยแมลง นิดนึงโอ้เสียดายอยู่นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ภูสามแล้วต่อไปภูสี่
โอ้คุ้มค่าอยู่ครับ ดูสีเป็นยังไง ครับ
สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วนี่ สุดยอดนะครับว่างนี้โอ้ ภูที่สี่
ภูที่ห้า เหลือหลงลับแลครับคันมีโอกาสโอ้เศรษฐกิจแล้วนะ
ร้านอยู่ปั๊ม ร้านอยู่ปั๊มเอสโซ
ต้องขามเอสโซนะ
อยู่ในปั๊มเลยค่ะ
แซ่บบ่
บ่แซ่บแล้ว เบิ้งครับ ผู้ที่หาเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย อยากสิไทยสาธยายวะ เดี๋ยวต่อไปผมก็สิแกะใส่กล่องมึงนะ หลายๆคนอาจจะน้ำลายไหลแล้วนะครับแต่ผมบ่ต้องห่วง นี่ก็ฝากเขาสั่งซื้อเด้อคันเจ้าของหรือว่ายังจะไปซื้อเองครับ ผมก็ โอ้ยอันนี้คือกรอบนอกนุ่มในนะครับนี่ ผู้ใดมักที่บ่มีกลิ่นฉุนบ่มีหยังนี่อันนี้เลยตอบโจทย์ของท่านได้ นุ่มข้างในด้วยครับนี่ ให้คุณภรรยาดู คิดโซ่มันก็ได้นี่ปั๊บ แม่ ขันมีเสียงข้างหลังแสดงว่ากำลังกินอยู่นะครับ
อืม
เป็นไงหวานนะ
อืม
นี่ดิ ฟินหลายพี่น้อง เบิ่งครับ แขนนะครับเต็มมันเนี้ย โอ้ พอดีน้ำลายไหลส่วนเนี่ยผมขออนุญาตขอแพ้หลายเด้อนี่ กรอบนอกก็มันถ้าพี่อีกกินแล้วชอบเลยแบบนี้ กินง่าย โอ้ เสียวเละเสียวเละ
แม่ปรุงใส่พริกเบิ่งสิล่ะแม่ หนูว่าใส่พริก
อุ๊ย
ไปแล้ว
แม่ลองชิมทุเรียนมึงแซ่บๆหวาน มันบอกแต่มันบ่มีกิน มันกินบ่ค่อยมี อันนี้กินนี่ออกจากมันก็สิ
เสียบด้วยอันนี้เป็น ทุเรียนชาวเหนือครับมันก็เลยบ่ค่อยมีกลิ่นหลายนะ
บ่แม่นไอ้ บ่แม่นบ่ทันได้เสียซื้อบ่
คันสิทาอีกจักหน่อยผมว่ามันก็สิเละเกินไปเด้ ส่วนนี้ข้างในมันก็เละแล้วเด้
แต่ว่าลูกมันดีเนาะ
ครับ
บวมส่วนมันสวยดี
แกบ่ได้กินเลยบ่
หวานกรอบ
อืมคือพ่อคนใจดีเนาะ
อันนี้ไม่ปลายมันครับ หอมหน่อย
เขาบ่มานำรถไปรษณีย์ เขาบ่มารถไปรษณีย์
บ่หูคือกันแม่สั่งให้ออกสั่งให้
หมู่อยู่
เอาใส่ออกอีแจง
โชค บ่ออดเรา หมู่อยู่โชควัฒนา เขากลับบ้านเขาละมั้ง ก็เลยฝากเขาซื้อ 300 พัน
ให้ฝ่ายเขาเสือก
300 พันหนึ่งแต่เราเอาหน่วยใหญ่มา300กว่าบาท
สามหน่วยพันหนึ่ง
นี่ครับอีกคู่นึง
อืม
นี่ขนาด
ออดไอ้นั่น ออดสองหน่วยเราหน่วยหนึ่งจ้างเราหน่วยใหญ่เราเอาหน่วยใหญ่ ถูกโลละ120 บาทบ่พี่อาร์ต
ประมาณโลละ 120 บาท
ถึงโลละร้อย
โอเคครับทั้งหมดเราก็ได้แล้วที่ถามว่าคุ้มว่าโคตรคุ้มครับนี่ครับ ปริมาณเนื้อที่ได้และเปลือกที่แบบไม่หนาครับนี่บางมากครับนี่ เบิ้ง ถ้าเปรียบเทียบกับรอบที่แล้วที่เฮาพาทุเรียนสีเกตให้เบิ้งนะครับ เปลือกสีหนาอันนี้เป็น2 เท่า นะครับแล้วก็ส่วนความมันบ่ความมันก็สูสีกับสีเกตครับแต่ว่า อันนี้มันสีออกมันหวาน มันสิออกน้ำมันหวานแล้วก็ มันพูมันสมบูรณ์ดีไหมมันโอเคแล้วก็ ในก็ลีบนะครับ ในก็ลีบโอเคครับนี่คุ้มบ่จะว่านะครับ ราคา384 บาท นะครับกินไปแล้วหนึ่งในเนี่ยนะครับ ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการรีวิวในการผ่าทุเรียน ของแต่ละที่หรือใครสนใจให้ผมผ่าให้ดูก็ส่งทุเรียนมาให้ผมผ่าให้ดูก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะชิมให้ดูด้วย ว่าจะอร่อยแค่ไหนสำหรับ EP นี้ขอจบการนำเสนอ การผ่าทุเรียนแล้วก็ส่วนซิมกันสำหรับนี้นะครับเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ